สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เหรียญนี้มีเยอะรับไปเลย หนึ่งแสน เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่ารับซื้อเงินโบราณ ให้ราคาสูง ยะลาปัตตานีนราธิวาสและทั่วไทย ได้โพสต์ประกาศรับซื้อเหรียญให้ราคาสูง โดยได้ระบุข้อความว่า แฮชแท็ก อย่าขายถูกๆนะ แบบนี้ราคาแพงมาก ขั้นตอนการขาย หนึ่ง ส่งรูปมาประเมินราคา สอง นัดเจอ สาม จ่ายเงินสด ยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาสตูลและอื่นๆ หากมีตามภาพนัดเจอได้ทั่วไทย แฮชแท็ก สบายใจได้ เพราะนัดเจอได้ ล่าสุดเพจทางร้านได้ประกาศรับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสน บาทด่วน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ